คุณกำลังวางแผน training เพื่อช่วยพัฒนาคนในองค์กรของคุณให้ Agile มากขึ้นอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ YourNextU มีตัวช่วยแบบ all in one package ที่จะให้ผู้เรียนรู้สามารถที่จะเข้าใจคำว่า Agile ได้อย่างครบเครื่องตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้แล้วใช่ไหมคะว่า Agile ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นทางรอดสำหรับองค์กรที่ต้องนำไปปรับใช้ เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงภายนอกที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่แน่นอน ดังนั้น Agile Method Foundations Package จาก YourNextU จึงได้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ขององค์กรที่อยากปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยติดอาวุธให้กับพนักงานทั้งทางด้าน Mindset และ Toolset เพื่อช่วยในการที่จะขับเคลื่อนและนำพาองค์กรไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยผู้เรียนจากองค์กรของคุณจะได้ร่วมเปิดประตูสู่โลกการทำงานแบบ Agile โดยการตอบแบบประเมินเพื่อดูแนวโน้มระดับความมี Agility และเข้าใจถึงพื้นฐานของ Agile Mindset รวมไปถึงได้ปรับการทำงานให้ Agile ด้วยการเรียนรู้เทคนิคและเครื่องมืออย่าง Agile Scrum Master และ OKRs ที่ได้รับความนิยมอย่างมากมายจากองค์กรชั้นนำที่สามารถ Agile ได้อย่างสง่างาม รวมไปถึงได้เสริมสร้างความสามารถใหม่ๆ เพื่อรองรับกับโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว และก้าวสู่การเป็น Agile Organization ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
มาร่วมเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับ YourNextU for Enterprise